เดี๋ยวจะมาทำภารกิจนะครับ Book Club วันนะครับเพื่อนๆ
I miss real coffee. Or a day off. That'll be even better.
เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าต้องเดินทางไปไหนบ้างนะครับ เนี่ยครับ ให้หาหนังสือที่อพาร์ตเมนต์แรกก่อนนะครับ ต้องไปค้นหาหนังสือเนี่ ยครับ
Get out of my face, asshat. You can't be trusted.
Find the book
You showed your true colors
เป็นภารกิจนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ Find the book in the first apartment นะครับ เนี่ยครับ กับอันที่สองคือ Find the book in the second apartment ก็คืออพาร์ตเมนต์ที่สองนะ ครับ
of that V N C tower mission. No threat identified here.
เดี๋ยวไปอันที่หนึ่ง ก่อน
Stand by.
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย อ๋อ เที่ยงนะครับ นี่ต้องไปอพาร์ตเมนต์ที่หนึ่งก่อน เตรียมตัวนิดนึงนะครับ เปิดไฟก่อน เดี๋ยวต้องหาหนังสือนะครับ โอ้ยเกะกะมากเลยอ่ะเพื่อน เกะกะจริงๆเลย ยอมรับเลยพวกนายนี้เกะกะมาก ต้องมาหาหนังสือนะครับเพื่อนๆ โอ้ย จริงๆเลย อยู่ไหนเนี่ย ไม่เจอเลยอ่ะ นี่เห็นเปล่า อ๋อ เจอแล้วนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปอพาร์ตเมนต์ที่สองต่อเลย ปึ๊บ
Gonna crack this puppy open and... The Butcher's our greatest enemy. He's responsible for the Black Monday bombings and the death of two million people.
อพาร์ตเมนต์นี้นะครับเจอ
There's
แล้ว
ringing in my ears.
จัดการเลยดีกว่า เกะกะมากอะ เอาไป ต้องหาหนังสือนะครับเพื่อนๆ อ้อนี่ไง เจอละ โอเค เรียบร้อยนะครับ เอาหนังสือไปให้อัลเบิร์ตนะครับเพื่อนๆ อัลเบิร์ตนายอยู่ไหนเนี่ย
Better not see this asshole again.
อ๋อ นี่ metro อีกที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ metro ที่นี่ เรียบร้อยจัดการ bandit นะครับ อุ้ย อื้อหือ ต้องมาด้านนี้แทน เดี๋ยวเอาหนังสือไปให้อัลเบิร์ตก่อนนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับเพื่อนๆอ๋อ อัลเบิร์ตอยู่ในเมสซี่นะครับ เนี่ยครับ โอ้โห เรือใหญ่มาก นี่เพื่อนเรา เป็นเรือบรรทุกสินค้านะครับเพื่อนๆ ใหญ่เป้งเลยอะ
Get through an entire machine without taking on the infected.
สร้างได้ใหญ่โตมาก เอาเอาหนังสือไปให้อัลเบิร์ตก่อนนะครับ อัลเบิร์ตอยู่ข้างบน
What others fuck up royally, we do with our eyes shut.
Yes, ma'am! Yes, ma'am! We will not be a band of lazy fat
Seen you for a week. What's new?
I don't know. Recently, I had the honor of getting chewed out by Rainer himself.
อ้าว
He took the effort to do it personally.
That's good.
อยู่ข้างบนนี้นะครับ
Loretta's gone completely bonkers.
That's why we need power, my friend.
ข้างบน
What? For what she did to
Where'd you dig it up?
No, that wasn't her, actually.
I thought our chances against renegades were pretty good.
อ๋ออยู่ข้างบนนี้นะครับ เนี่ยครับอัลเบิร์ต
Here are your books.
Yeah.
Not my books, dear boy. Our books.
อ๋อหนังสือของพวกเราไม่ใช่หนังสือของเขาเป็นหนังสือของทุกคนนะครับ
Collectively sighing right now
เขาอยากได้หนังสือนี้นะครับ เป็นไบเบิล
and it doesn't even know why. This tale, your tale, will be the next great epic, and it's only begun. Ah, the Bible.
Wow,
I mean, <laughs> well,
เป็นคนที่หนอนหนังสือนะครับ
the book, right?
เป็นบรรณารักษ์ของที่นี่แน่ๆ เลย
Few books have shaped the world as profoundly as the Bible. Hmm, Hans Christian Andersen and his fairy tales. Powerful stories of virtue and resilience. Children's tales, yes,
เขาพูด เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับในหนังสือไบเบิลนี่แหละ
but containing wisdom for all.
ครับ
You have just rescued the collective unconscious of the Western world.
ใช่ เราปกป้อง
Thanks to you,
สิ่งที่มีค่านะครับ <laughs> เขาบอกว่าสิ่งที่
the fire in the belly of humanity burns brighter today.
มีค่ามากเลยกับ มนุษย์เรานะครับ
Let's stoke it more, shall we? Thalia there is my associate. She helps me track the collections around the city. She will point you to the next locations as I catalog the books you bring me.
โอ้โห ว่าแล้ว เขาให้หาเพิ่มนะครับ ไปหาผู้หญิงคนหนึ่งโอเค Book Club one เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ Book Club two จนได้ว่าแล้วเห็นไหมครับ โอเค เนี่ยครับคนนี้นะครับ อีกคนหนึ่งที่ชอบอ่านหนังสือ
Hi, Aiden. I'm Thalia.
คือทาเลียนะครับ
So, you're the pilgrim Albert told me is helping us rebuild humanity's library.
อืมอยากจะทำห้องสมุดนะครับ
I am.
Albert's a wonderful man. I only hope others will appreciate what he's trying to do. We're not in the middle of the Renaissance, you know.
ก็สิ่งที่เขาพยายามทำก็คือ รวบรวมหนังสือที่หายากที่ไม่ค่อยมี
Few people read.
แล้วนะครับ
What about you?
What about me?
ให้กลับมานะครับ
Do you read?
อ่านหนังสือหรือเปล่า แน่นอน เราอ่านสิ
Uh, When I can. Not often.
ไม่ได้อ่านบ่อยนะ
Then tell me what you think.
แต่ก็อ่านเหมือนกัน
Between the Bible and Hans Christian Andersen's fairy tales, which would you consider a better guide to human behavior?
ความแตก ต่างระหว่าง ไบเบิลและก็ฮานคริสเตียนนะครับ <laughs> เราชอบอันไหนมากกว่ากัน ผมชอบทั้งคู่เลยนะ
It depends on who you are and what you need to get by, doesn't it?
ถูกต้อง ก็แล้วแต่ว่าเรา
Thoughtfully answered.
เราเป็นใครนะครับ
Seems there's more to you than meets the eye.
เราจะ เลือกเป็นใคร เราก็ให้อ่าน อันนั้นนะครับ
And what meets the eye is pleasing enough.
เพราะว่าทั้ง ไบเบิลแล้วก็ทั้ง Fairy Tale เนี่ยสอนไม่เหมือนกันนะครับ
You're a breath of fresh air, Aiden.
แล้วแต่เราว่า เราจะเลือก
We must talk again next time you bring back books for Albert.
เราจะเลือก เป็นอะไรอย่างที่บอกว่าคนเราเลือกเกิดได้นะครับ เลือกที่จะเป็นได้
Speaking of which, here are the locations of more books.
ไม่จำเป็นต้องชอบอะไรที่แน่นอนอย่างเดียวนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาหนังสือมา มาให้เขาอีก นี่เขาว่างถึงอ่านอ่านหนังสือได้ทุกวันเหรอเนี่ย โอเคนะครับ Book Club One เสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ สำหรับ Book Club One เนี่ย เราเอาหนังสือมาให้กับอัลเบิร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือคนนี้นะครับ เขายังมี Book Club ทู ให้เราอีก ผมไม่รู้ว่ามีกี่ Book Club นะครับ แต่ครั้งนี้ก็คือ Book Club One นะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับ ก็หนังสือเนี่ยมันจะอยู่ในอาคารนี่แหละครับ เพื่อนๆก็หาดูดีๆนะครับ มันจะเป็นอ่าเหมือนกับว่าเป็นสิ่งของที่วางอยู่เฉยๆเนี่ยครับ เรากดอ่าในในความทักษะพิเศษของตัวละครนี่แหละครับ ว่าสามารถมองเห็นสิ่งของที่จะเก็บได้อะไรเงี้ยครับ มันก็จะขึ้นเป็นหนังสือนี่แหละครับ พยายามหาดีๆในในอพาร์ตเมนต์นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กับมาโม Channel นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ